เอ็ดพื้นธรณีเปิด ยี่สิบสี่ ชั้นบาดาลพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆัง
ถ้าทุกท่านแตะไม่ถึงก็แตะตรงนะครับโต๊ะบวงสรวง เครื่องบวงสรวง ตั้งจิตอธิษฐานโดยพร้อมกันเลยนะครับ เคยเจริญรุ่งเรืองนับพันปีได้กลับมา
เออก็จุดตรงนั้นไง
มากมายนะครับ ท่านทางข่าววาระการ ให้คุณแม่มาตั้งแถวสวยๆงามๆแล้วก็ท่านเจ้าจากอดีตนะครับเพราะว่าเราด้วยทุกท่านนะครับ